กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Dynamite วันที่ 9 สิงหาคมปี 2023 วันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจใน Dynamite เนี่ยก็จะมีการประชุมกันของกลุ่ม Jericho Appreciation Society นะครับแล้วก็มีเรื่องราวของ MJF กับ Adam Cole ครับที่วันนี้เนี่ยพวกเขาจะมาประกาศชิงแชมป์แท็กทีมแล้วก็การชิงแชมป์ AEW Women World Champion ครับฮิคารุชิดะจะป้องกันแชมป์กับ Anna Jay วันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วยการประชุมของ Jericho Appreciation Society คริส เจริโก้บอกว่า พวกนายเนี่ยเริ่มออกมาที่นี่โดยที่ไม่มีฉันแล้วก็ไม่บอกฉันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่เป็นไรฉันออกมาที่นี่เนี่ยไม่ใช่ในฐานะของ Demo God หรือว่าในฐานะนักร้องร็อกสตาร์แต่ฉันออกมาที่นี่ในฐานะของเพื่อนของพวกนาย เดเนกราเซียบอกว่าเจริโก้นายหุบปากสักทีได้ไหม ฟังสิ่งที่พวกเราจะพูดให้ดี ฉันคิดว่าฉันพร้อมแล้วที่จะต่อปากต่อคำกับนายหลังจากที่นายกดฉันตอนที่ฉันโดนไม้เบสบอลฟาดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคริสฉันอยากจะให้นายรู้ว่าฉันเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อนายฉันหักหลังเพื่อนของฉันเพื่อนนายฉันหักหลังฮีโร่ของฉันเพื่อนนาย ฉันเลือกนายเสมอแต่ทำไมนายไม่เลือกพวกเรา เมื่อนายไม่เลือกฉันฉันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ตรงนี้อีกต่อไป แจ็คเฮเกอร์บอกว่า ฉันไม่แปลกใจเท่าไหร่หลังจากที่พวกเราอยู่ด้วยกันเราเดินทางไปทั่วโลกและทำสิ่งต่างๆมากมายนายช่วยให้ฉันเนี่ยได้เงินเยอะมากๆแต่ถึงมันจะไม่มีเรื่องนั้นอีกต่อไปก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพวกเราทุกคนมีทางเลือกเสมอ และฉันบอกตามตรงฉันชอบหมวกใบนั้นชะมัด แต่ตอนนี้เนี่ยฉันไม่ชอบในตัวนายวะเจริโก้ เจริโก้บอกว่าเดี๋ยวนะก่อนที่มันจะบานปลายไปมากกว่านี้ฉันอยากให้พวกนายเข้าใจว่าการที่พวกเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันดีขนาดไหน ไทแอนนาพวกเธอเนี่ยโด่งดังเพราะว่าเธอมาอยู่กับฉันฉันเนี่ยภูมิใจในเรื่องนั้นนะ ไทเมโลบอกว่าพูดตามตรงนะมันควรจะเป็นความภาคภูมิใจที่ได้อยู่กับนายนะคริสแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ตอนนี้ฉันรู้สึกเบื่อกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะงั้นฉันจะไปคลอดลูกและกลับมาในปีหน้าฉันจะกลับมาคว้าแชมป์โดยไม่ต้องมีนายหรือความช่วยเหลือใดๆอีกเพราะฉันขอออกจากกลุ่มนี้ แอนนาเจบอกว่าคริส นายอยากจะช่วยพวกเรานิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่แล้วนายช่วยตัวเองมากกว่าใครทั้งสิ้น คืนนี้เนี่ยฉันจะได้แชมป์ AEW Women World Champion ฉันจะเอาชนะและกลายเป็นแชมป์แต่ไม่ใช่เพื่อให้นายประทับใจ คูแฮนบอกว่าคริส ฉันจะไม่พูดเผื่อคนอื่นๆนะฉันจะพูดแค่ในส่วนของฉันเท่านั้น ฉันไม่ได้อยากเลิก ตอนนี้เนี่ยฉันชอบการเป็น sport entertainer คริสตอนที่นายชวนฉันเนี่ยฉันเข้ากลุ่มนี้ทันทีฉันทำทุกอย่างเพื่อให้นายภาคภูมิใจฉันมอบศักดิ์ศรีมอบความไว้ใจมอบเลือดที่ไหลทะลักของฉันให้กับนายในการต่อสู้ที่นายเลือก ฉันต่อสู้กับทุกคนที่มีปัญหากับนายฉันมอบทุกๆอย่างให้กับนายแต่คริส นายให้อะไรกับฉันบ้าง ฉันไม่อยากก้าวออกไปจากนายแต่นายทำให้ฉันไม่มีทางเลือก ฉันไม่มีอะไรที่จะมอบให้นายอีกต่อไปแล้ว Daddy Magic บอกว่า ชายคนนี้คริสเจริโก้คือฮีโร่ของฉันตอนที่ฉันอายุ15ปีตอนที่ฉันได้เงินเดือนครั้งแรก ฉันใช้เงินนั้นซื้อเสื้อของเขา ตอนที่ภรรยาของฉันเนี่ยท้อง8เดือนและฉันกำลังตกงานชายคนนี้ชวนฉันมาที่ AEW และมอบงานให้ฉันภายใต้การดูแล มันเหมือนกับช่วงเวลาในฝันแต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมนายถึงไม่เหมือนคนอื่นๆนายไม่เหมือนเอ็ดดี้คิงสตันหรือใครทั้งนั้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันคิดว่าฉันเริ่มที่จะเข้าใจแล้ว แซมมี่กาวาร่าบอกว่าฉันระวังหลังให้นายตลอดมานับตั้งแต่วันแรกทุกคนเนี่ยเตือนฉันแต่ว่าฉันไม่สนใจแล้วก็ลงมือทำอยู่ดี ฉันออกจากการชิงแชมป์ของฉันเพื่อมาช่วยนายต่อสู้ฉันฟาดสติงกับโต๊ะไม่ใช่เพราะว่าฉันอยากทำแต่ว่าฉันทำเพื่อนายเพราะว่าฉันเชื่อมั่นในตัวนายฉันจะไม่เดินออกไปแบบคนอื่นๆ เพราะว่านายเนี่ยเป็นเพื่อนฉันคริสฉันแค่หวังลึกๆว่านายจะคิดได้และทำอะไรเพื่อฉันบ้าง แต่ฉันอาจจะคิดผิดเหมือนนายมีอะไรที่จะต้องทำมากมายหลังจากนี้ เพราะฉะนั้นถ้านายเริ่มทำอะไรสักอย่างฉันอาจจะกลับมาหานายก็ได้ หลังจากที่ทุกคนจากไปนะครับคริสเจริโก้ก็เดินมาหลังเวทีและดอนคาริสก็เดินเข้ามาครับดอนคาริสบอกว่าฉันเสียใจด้วยที่เกิดอะไรแบบนี้ขึ้นกลุ่มของนายเนี่ยพังทลายลงฉันเสียใจด้วยจริงๆคริสเจริโก้บอกว่าไม่เป็นไร ฉันคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว และฉันจะให้คำตอบนายในสัปดาห์หน้าว่าฉันจะเข้าร่วมกลุ่มกับนายหรือไม่ ตัดภาพมาคู่แรกนะครับยังบักเจอกับเดอะฮาร์ดี้ ตัวแมตช์โอเคนะครับอาจจะมีความช้าไปสักหน่อยนึงแหละแต่ว่าก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับการปล้ำและท่าเรียกเสียงเชียร์ต่างๆของทั้งสองฝั่งเนี่ยยังอยู่ครบเพียงแต่ว่ามันอยู่ในจังหวะที่ช้าลงพอสมควรนะครับในด้านของยังบักเนี่ยก็มีการปล้ำที่ค่อนข้าง safe มากขึ้นในแมตช์นี้นะครับอาจจะเพราะว่าด้วยสภาพร่างกายของเดอะฮาร์ดี้ด้วยก็เป็นไปได้ท่าต่างๆมันก็เลยดูไม่ได้หนักหน่วงเท่าไหร่แต่ว่าท่ามันก็ครบสมบูรณ์แหละนะครับโดยรวมถือว่าไม่ได้แย่อะไรตอนจบยังบักใส่ BTE Trigger กดนับ3เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับ FTR เปิดตัวออกมาเผชิญหน้ากับยังบัก ตัดภาพมาที่ MJF กับอดัมโคนะครับมาที่สถานที่เด้งดึงแทมโบริน MJF เนี่ยมาปาบอลใส่เด็กนะครับจนตายเกลื่อนไปหมด ตัดภาพมาที่ Blackpool Combat Club Blackpool Combat Club บอกว่า คืนนี้เนี่ยฉันจะสอนให้ผู้คนได้รับรู้ว่า Best Friends ไม่สมควรอยู่บนเวทีเดียวกับพวกเรา คืนนี้แพนต้าและฟินิกท้าทาย เพราะว่าพวกเขาคิดว่าพวกเขาเนี่ยจะเอาชนะพวกเราได้ พวกเราไม่เคยคิดแบบนั้น เพราะว่าพวกเรารู้ว่าพวกเราสามารถเอาชนะได้ เหมือนกับที่พวกเรากระทืบเพื่อนของนายแพ็ก Death Triangle เนี่ยมันฟังดูดี แต่ Blackpool Combat Club ไม่เคยกลัวความตาย ความตายต่างหากที่กลัวพวกเรา ตัดภาพมาคู่ 2 นะครับ ชิงแชมป์ FTW แจ็คแพรรี่เจอกับร็อบแวนแดมนะครับ ตัวแมตช์โอเคนะครับ คือมันมีการแบ่งช่วงเวลาที่ดีทุกคน เนื่องจากแบบคนดูเนี่ยรอจังหวะต่างๆ ที่คุ้นหูคุ้นตาใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยตัวแมตช์มันจะมีช่วงที่แบบ ไม่ได้สำคัญอะหมายถึงว่าช่วงที่แบบกำลังไล่เลียงเล่าเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะเน้นไปที่ การเดิน การหยิบของนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วพอถึงจังหวะเนี่ยเขาก็เน้นไปในจังหวะที่เป็นการ show off อย่างที่ทุกคนอยากจะเห็นนะครับ เรารู้สึกว่ามันดีตรงที่ว่ามันทำให้แมตช์อะไม่ค่อยมีช่องว่างเท่าไหร่ทุกคน เหมือนมันมีอะไรให้ดูอยู่ตลอดเวลา ยิ่งพอเป็นแมตช์ที่แบบ ไม่มีกติกาใช่ไหมมันมีการเดินไปหยิบเก้าอี้ มันมีการเดินออกมากลางโต๊ะ มันมีการเหวี่ยงกันออกไปข้างนอก ทุกอย่างมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า ในแมตช์มันไม่ได้มีช่วงว่างจนน่าเบื่อเกินไปนะครับ ดังนั้นตัวแมตช์มันก็เลยออกมาค่อนข้างที่จะโอเค ตอนจบนะครับแจ็คแพรรี่เนี่ยจุงไข่ร็อบแวนแดมไป ก่อนที่จะดันหัวไปฟาดกับเก้าอี้ แล้วก็รวบกดเอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ลูชาบาเทอร์พูดถึง Blackpool Combat Club นะครับลูชาบาเทอร์บอกว่า เรื่องนี้เนี่ยมันง่ายมาก นี่เป็นเรื่องของพี่น้องทุกครั้งที่พวกเราออกไปสู้ พวกเราสู้ด้วยพลังแห่งมิตรภาพ แต่ Blackpool Combat Club เนี่ยออกไปเพื่อทำร้ายผู้คนเฉยๆ คนพวกนั้นเนี่ยมันขี้คลาด พวกเราจะเป็นคนจัดการ Blackpool Combat Club เอง ตัดภาพมาที่ MJF กับอดัมโคเปิดตัวออกมานะครับ MJF บอกว่าปีศาจมาเยือนเมืองของพวกนายแล้ว ฉันขอสาบานให้ฟ้าผ่าลงบนหัวเลยถ้าฉันโกหก เมืองที่ฉันชอบที่สุดในอเมริกาก็คือเมืองนี้นี่แหละ เอาล่ะอดัมโคพูดกับพวกเขา อดัมโคบอกว่าใครพร้อมสำหรับนิทานของอดัมโคบ้าง เอาล่ะใน All In เนี่ยฉันจะได้ชิงแชมป์และฉันจะเป็นคนเอาชนะนายแน่แม็กซ์แต่ว่านะ MJF บอกว่า อ้าว ฉันเข้าใจแล้ว ตอนนี้เนี่ยเราจะมีแมตช์ในการชิงแชมป์ในคู่เอกใช่ไหม แล้วนายก็ต้องการพูดโปรโมทสักหน่อยใช่ไหมล่ะ ได้เลยอดัม ฉันจะจัดให้ อดัมโคนายมันเป็นแค่ไอ้ผอมแห้งผิวขาวดาวเด่นในอินดี้ นายคิดว่านายมีดีที่จะเอาชนะฉันเหรอ นายควรจะกลับบ้านไปเล่นฟองสบู่ของนายนะ เผื่อว่าชีวิตของนายจะดีกว่านี้ อดัมโคบอกว่า ฟังหน่อยสิวะ ฉันไม่ได้อยากจะมาเถียงกับนาย แต่ฟังให้ดี พวกเราสองคนเนี่ยจะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับ AEW World Champion แต่สิ่งที่ฉันกังวลก็คือใน All In เนี่ยจะมีการสร้างประวัติศาสตร์เสมอ และคนดูพวกนี้เนี่ยชอบที่พวกเราเป็นทีมเดียวกัน พวกนายคงอยากเห็นพวกเราถือเข็มขัดแชมป์ใช่ไหมล่ะ มันอาจจะยากไปสักหน่อยที่จะเอาชนะ AEW World Tag Team Champion แต่ฉันเล็งเข็มขัดอีกเส้นเอาไว้ และมันเป็นเส้นที่มีความหมายกับฉันมาก ฉันกำลังเล็ง Ring of Honor World Tag Team Champion เพราะอย่างที่บอกถ้าไม่มี Ring of Honor ฉันก็คงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ และมีนักมวยปล้ำมากมายที่พวกนายชื่นชอบเนี่ยก็มาจาก Ring of Honor ฉันประสบความสำเร็จมากมายใน Ring of Honor แต่ฉันไม่เคยถือ Ring of Honor Tag Team Champion และฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่พวกเราจะโชว์ความยอดเยี่ยมให้โลกใบนี้ได้เห็น ใน All In พวกเราจะกลายเป็นคู่เอก แต่ใน All In เนี่ยจะมีช่วงเวลา Zero Hour ฉันว่าเราควรจะท้าชิงแชมป์และกลายเป็นแชมป์ Ring of Honor World Tag Team Champion คู่ใหม่ MJF บอกว่า เข้าใจนะ แต่ว่า นายอยากให้ฉันปล้ำ2แมตช์ในคืนเดียวงั้นเหรอ นายเป็นพวกบ้างี่เง่าบ้าคลั่งการปล้ำหรือไง ปกติแล้วเนี่ยฉันไม่ทำอะไรที่มันเปลืองแรงแบบนั้น แต่ยังไงก็เถอะ นายช่วยให้ฉันเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะงั้นใครบ้างที่อยากเห็นพวกเราเป็น Ring of Honor World Tag Team Champion ช่างแม่ง Aussie Open Zero Hour ใน All In ฉันขอท้าชิงแชมป์จากพวกนาย เพราะว่าพวกเรา better than you baby โรดิกสตองเดินออกมานะครับแล้วก็บอกว่าอดัม ฉันไม่อยากจะเชื่อว่านายเนี่ยอยากจะเป็นแชมป์แท็กทีมกับไอ้หมอนั่น แล้วนายก็มองข้ามเพื่อนรักอย่างฉันเนี่ยนะ MJF บอกว่าเอาล่ะไอเด็กผิวขาว ฉันเบื่อที่นายจะออกมาหึงหวงแฟนเก่าของนายละ ฉันอยากจะให้นายทำอะไรสักอย่าง แบบที่ไอ้พวกคนผิวขาวแปลกๆชอบทำ ฉันอยากให้นายขับรถกลับบ้าน ปิดประตู กระโดดลงเตียง ปิดมือถือแล้วก็เปิดเพลงของ Taylor Swift ฟังปลอบใจ ฉันอยากให้นายไสหัวไปได้และไอ้เวร โรดิกสตองบอกว่าอดัม นายจะยืนเฉยๆ ตอนที่มันพูดกับฉันแบบนั้นเนี่ยนะ เอาเถอะ ฉันว่าเดอะคิงพูดถูก นายคงไม่ได้มองฉันเป็นเพื่อนจริงๆด้วยซ้ำ หลังโรดิกสตองพูดจบนะครับ ก็หันไปกอดกับเดอะคิง อดัมโคเนี่ยหันไปด่า MJF แต่ว่าสุดท้ายก็ขอโทษกัน ตัดภาพมาคู่ 3 นะครับลูชาบาเทอร์เจอกับแบ็กพูลคอมแบทคลับ ตัวแมตช์สนุกเลย อาจจะเป็นเพราะว่าแมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์แรกนะครับที่การปล้ำมีความเร็ว แล้วก็มีความต่อเนื่องค่อนข้างมากทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความตื่นเต้น แล้วก็มีความรุนแรงมีความจริงจังของแมตช์ที่มากพอสมควรทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมันออกมาดีครับแล้วก็ทุกคนตื่นเต้นสนุกสนานกับตัวแมตช์ที่เกิดขึ้น แถมตัวแมตช์เองนะครับมันก็เริ่มต้นแมตช์ด้วยท่าที่รุนแรงตั้งแต่เริ่มใส่คอมโบกันตูมตามตูมตาม มันก็เลยทำให้การลุ้นของแมตช์ในช่วงท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกสนานมากๆ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ออกมาค่อนข้างที่จะสนุกเลยทีเดียวนะครับตอนจบแพนต้าเนี่ยโดนถอดหน้ากากจอห์นม็อกซ์ลีย์รวบกดเอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับแบ็กพูลคอมแบทคลับเนี่ยกระทืบลูชาบาเทอร์จนเละเทะ ตัดภาพมาที่ kenny omega นะครับถูกถามเรื่องเป้าหมายถัดไปของเขา kenny omega บอกว่ายังบักเนี่ยทำหน้าที่ของพวกเขาได้ดี พวกเขาจะได้ปล้ำบนเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน All In แต่สำหรับฉันสัปดาห์หน้าเนี่ยฉันจะนั่งคุยกับ JR แล้วบอกว่าเป้าหมายของฉันคืออะไร ทั้งดอนคาริส ทาเคชิตะ แล้วก็ใน All In ด้วย ตัดภาพมาที่ Swerve Strickland เปิดตัวออกมากับกลุ่มของเขานะครับ Swerve Strickland เนี่ยบอกว่า พวกนายไม่เคยเชื่อสินะ ตอนที่ฉันบอกว่าพวกเราจะคุมที่นี่ ตอนนี้พวกเราคืออำนาจ พวกเราเป็นผู้คุมกฎ ดาร์บี้อย่าเสียเวลาอีกเลยโผล่หน้าออกมาเดี๋ยวนี้ ดาร์บี้อเลนเปิดตัวออกมานะครับ ดาร์บี้อเลนบอกว่า ฟ็อก เล่าเรื่องทั้งหมดสิวะ ฉันพยายามเรียกนายแล้ว ฉันพยายามจะช่วยนายแล้ว แต่นายไม่คิดจะทำอะไร ฉันก็เลยต้องปล่อยนายไว้อย่างนั้น แล้วดูสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับนาย นายก้าวเข้ามาที่นี่ด้วยตัวของนายเอง นายทำได้ดีมากๆ และฉันภูมิใจในเรื่องนั้น แต่ตอนนี้นายโมโหเพียงเพราะว่าฉันผลักดันนักมวยปล้ำอายุ 16 เนี่ยนะ ฉันเคารพนายนะเว้ย ไม่ว่านายจะทำอะไรกับฉันก็ตาม แต่เหมือนกับว่าตอนนี้นายจะมีเพื่อนใหม่แล้ว แต่ว่า จงรู้เอาไว้อย่างหนึ่ง ฉันเองก็มีเพื่อนเหมือนกัน สติงขึ้นมาอัดมอร์เกลเอมบ s ซีนะครับ ก่อนที่จะท้าเจอกันใน All In ตัดภาพมาคู่ 4 นะครับ ชิงแชมป์ AEW Women World Champion ฮิคารุชิดะเจอกับแอนนาเจ ตัวแมตช์ไม่แย่เลยทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ได้มีการบิดหักจับล็อกอะไรกันมากมายนะครับ ตัวแมตช์มันก็เลยช้าแล้วก็ดูค่อนข้างง่ายนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเลยมีข้อผิดพลาดที่ค่อนข้างน้อยมากๆ ทุกคน มันไม่ได้มีการแบบจังหวะเพี้ยนทุ่มไม่เต็มอะไรแบบนั้นสักเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้มันจะไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาหรือว่าให้ลุ้นมากมายนัก แต่ว่าด้วยการที่ไม่มีข้อผิดพลาดให้รำคาญใจเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดีกว่านะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าแมตช์นี้ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะโอเค ตอนจบนะครับฮิคารุชิดะเนี่ยใส่คิทาน่ากดนับ 3 เอาชนะไป สรุปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ เหตุการณ์แรก Jericho Appreciation Society เนี่ยแยกทางกัน เหตุการณ์ที่2นะครับคริสเจริโก้เนี่ยจะให้คำตอบว่าจะเข้าร่วมกับดอนคาริสหรือไม่ในสัปดาห์หน้า เหตุการณ์ที่3นะครับยังบักรับคำท้า FTR เหตุการณ์ที่4นะครับ MJF อดัมโคท้าชิงแชมป์ Ring of Honor World Tag Team Champion จาก Aussie Open เหตุการณ์ที่5นะครับ Kenny Omega เนี่ยจะพูดถึงเรื่องเป้าหมายของเขาในสัปดาห์หน้า และเหตุการณ์ที่6ครับสติงกับดาร์บี้อาเลนจะเจอกับซัวสติกแลนด์และ AR Fox ใน All In สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกยังบักเจอกับเดอะฮาร์ดี้นะครับยังบักสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่2นะครับชิงแชมป์ FTW Champion แจ็คแพรรี่เจอกับร็อบแวนแดมนะครับแจ็คแพรรี่สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่3ครับลูชาบาเทอร์เจอกับแบ็คพูลคอมแบทคลับแบ็คพูลคอมแบทคลับสามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่4ครับชิงแชมป์ AEW Women World Champion ฮิคารุชิดะเจอกับแอนนาเจฮิคารุชิดะสามารถเอาชนะไปได้ ตัวแมตช์ในวันนี้นะครับถือว่าค่อนข้างโอเคนะ คือเรามองว่าถึงแม้แมตช์มันจะช้า แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรไปนึกออกใช่ไหมครับ คืออะไรที่คนหวังจะได้เห็นนะมันก็ได้เห็นทั้งหมด ทั้งในด้านของ The Hardy ทั้งในด้านของ Rob Van Dam นะครับ มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยออกมาแบบสมหวังได้เฮได้เห็นช็อตที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็รู้สึกว่าทุกๆคนก็เข้าใจแหละว่าด้วยสภาพร่างกายแล้วก็อายุอานามของนักมวยปล้ำเหล่านี้เนี่ย การปล้ำมันก็เลยช้าลงนิดหน่อย ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ รวมทั้งสัปดาห์นี้เองก็ยังมีแมตช์ของ Blackpool Combat Club แล้วก็ Lucha Brothers ที่ใส่ท่ากันแบบไม่หยุดไม่หย่อนไม่พักกินน้ำใส่ความมันแบบเต็มพิกัดมาเพื่อชดเชย ความเชื่องช้าที่เกิดขึ้นในแมตช์ก่อนหน้านะครับมันก็เลยทำให้โชว์ในสัปดาห์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะออกมาสนุกสนานใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องนะฮะ เรื่องแรกเนี่ยก็คงเป็นการแตกแยกแลกทางกันของ Jericho Appreciation Society นี่แหละนะครับอันนี้เนี่ยผมเดาไม่ออกจริงๆทุกคนว่ามันจะไปทางไหนต่อนะครับอย่างแบบอ่ะเจริโก้ไม่เข้ากับดอนคาร์ลิสเรามาโดนกระทืบแล้วกลุ่มของ JAS ก็ออกมาช่วยรวมกลุ่มกันอีกครั้งหรือว่า มันจะเป็นอย่างอื่นนะครับแต่เรารู้สึกว่าถ้าเจริโก้จะโดนกระทืบเนี่ยยังไงทางฝั่งของดอนคาร์ลิสอ่ะมันก็มีทาเคชิตะคนเดียวนึกออกใช่ไหมครับเจริโก้เนี่ยมีกันแบบ 5 6 7 คนน่ะออกมาช่วยมันก็จะดูไม่ balance กันสักเท่าไหร่นะครับหรือว่าเจริโก้อาจจะไปร่วมกับดอนคาร์ลิสจริงๆแล้วก็ลอยแพคนอื่นๆไปนะครับเอาจริงๆผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเดายากนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มีกลุ่มของ Blackpool Combat Club ใช่ไหมเข้ามาแทนที่แล้วก็ไอ้ Blackpool Combat Club เนี่ยมันสามารถเป็นได้ทั้ง heel ทั้ง face ถึงแม้ตอนนี้เนี่ยมันจะดูเป็นแบบเป็น heel ก็ตามนะครับแต่พอมันเริ่มเป็นแมตช์ที่ดีเป็นความสนุกสนานนะคนก็จะเชียร์อยู่ดีมันก็เลยกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกว่านะครับรวมทั้ง promo ของ Blackpool Combat Club ที่ไม่ค่อยกินเวลาสักเท่าไหร่มันก็เลยทำให้ไอ้ BCC เนี่ยสามารถเน้นไปที่การปล้ำได้มากกว่านะครับแต่ว่า เราก็รู้สึกว่าถ้ากลุ่มของเจริโก้เนี่ยมันแตกกันออกไปเราก็ต้องมาดูกันว่าคนอื่นๆเนี่ยจะไปไกลได้แค่ไหนนะครับอย่างเดนิเอลกราเซียกับแซมมี่กาเวล่าเนี่ยมันโอเคแหละนะครับเพราะว่ามันลอยล้ำไปแล้วแต่ว่าคนอย่างแบบแจ็คเฮเกอร์ 2.0 แอนนาเจพวกนี้เนี่ยอาจจะต้องลุ้นกันต่อไปนะครับและตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถอยู่ใน aew ได้ยาวๆอีกต่อไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็มีข่าวออกมาว่า aew เลือกที่จะต่อสัญญากับนักมวยปล้ำบางคนแล้วก็ปล่อยนักมวยปล้ำบางคนออกไปจากค่ายเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องมาดูกันว่าคนที่เหลือเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ในด้านเรื่องราวของ MJF กับ Adam Cole นะครับแหมเอาจริงๆเราก็คิดว่ามันจะไปเจอกันแบบรักๆใคร่ๆแบบนี้ในแมตช์คู่เอกแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ากลับมี tag team ให้เราลุ้นต่ออีก1แมตช์ก่อนที่จะถึงแมตช์ที่ทั้งสองคนสู้กันนะครับเราคิดว่าครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการหักหลังกันจริงๆก็ได้นะครับหรือไม่ก็โรดิกสตองเนี่ยก็เข้ามาป่วน เราคิดว่า2คนนี้ไม่น่าจะได้แชมป์อะนึกออกไหมคือ แชมป์ tag team มันถึงแม้เรื่องมันเนื้อเรื่องมันจะน่าสนใจอะแต่เราไม่คิดว่าเขาคงเอาแชมป์โลกของ aew มาถือแชมป์ tag team ของ Ring of Honor นึกออกไหมมันเป็นแชมป์แบบค่ายแยกอะนะครับแล้วพอเห็นว่าอดัมโคเนี่ยออกมาย้ำว่าแบบเอ้ยเขาไม่เคยได้เข็มขัดเส้นนี้เราเลยยิ่งรู้สึกว่าไอการย้ำเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย อดัมโคมันจะต้อง mission complete แน่ แต่ว่าสุดท้ายมันน่าจะไม่ได้อย่างที่หวังหรือเปล่านะครับ มันอาจจะเป็น MJF หักหลัง หรือว่าเผลอๆแม่งกลายเป็นอดัมโคหักหลังอีกด้วยซ้ำนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ในมุมหนึ่งนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้า 2 คนนี้มันรักกันจริงๆอ่ะ แล้วก็ได้แชมป์แล้วก็ขึ้นไปสู้กันอย่างสวยงามอ่ะ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ กลายเป็นแบบว่าโห babyface ของ MJF turn ขึ้นไปอย่างยอดเยี่ยม หรือไม่ก็ไปหักหลังกันตอนสุดท้ายในตอนที่เป็นแมตช์แชมป์โลก แล้วก็เป็นอริกันแต่ว่าต้องถือแชมป์ tag team อะไรเงี้ยนะครับ เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดี แล้วมันก็สามารถ แตกออกไปได้ในหลาย ๆ ทาง เอาจริง ๆ มันค่อนข้างที่จะเดายากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวเลือกมันเยอะแล้วความสนุกสนานก็คือแต่ละคนมันสามารถจินตนาการได้ว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่า MJF เนี่ยควรจะเป็นคนที่ถือแชมป์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ พูดถึงเรื่องแบบแชมป์โลกอะนะตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนแบบ MJF ควรจะเป็นคนถือไปก่อนนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเป็นนักมวยปล้ำระดับสูงที่สามารถต่อเนื้อเรื่องได้อย่างยอดเยี่ยมอ่ะคือไม่ว่าคุณจะเอาใครมาประกบกับ MJF อ่ะมันก็จะน่าสนใจเสมอ เพราะว่า MJF เป็นอะไรที่คนดูจับตามองอยู่แล้วนึกออกไหมไม่ว่าคุณจะเอานักมวยปล้ำแบบมีชื่อหรือไม่มีชื่อก็ตามอ่ะ MJF ก็จะ build up คนคนนั้นขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่ดี เหมือนตอนที่ผมมาดูช่วงแรก ๆ เลยครับ ที่เป็นแบบ MJF กับไบรอันพิลแมนจูเนียร์หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดไบรอันพิลแมนนี่แหละ ใช่ คือแบบโอ้โหด่ากันยุบยิบยุบยิบมันมากแล้วก็สู้กันอย่างสนุกสนาน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไบรอันพิลแมนจูเนียร์ก็หายไปจากสารระบบนะครับ ซึ่งแบบโอเค เราเห็นแล้วว่า MJF แม่ง build up ขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมขนาดไหน ช่วงนั้นเนี่ยพิลแมนจูเนียร์แม่งมีแต่คนเชียร์นึกออกไหมแล้วก็หายไป ทั้งที่ก่อนหน้าที่จะมาเจอ MJF อะไบรอันพิลแมนจูเนียร์ก็ไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นสักขนาดนั้นนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่า MJF เป็นคนที่ทรงคุณค่ามากพอที่จะส่งเสริมใครก็ได้อะดังนั้นถ้าเกิดว่า MJF ยังถือแชมป์โลกอยู่ เราก็รู้สึกว่ามันก็ดีเหมือนกันที่เขาจะผลักดันใครสักคนขึ้นมาประกบคู่กับ MJF เพื่อให้คนได้รู้จักกับนักมวยปล้ำที่เขาต้องการจะผลักดัน นะครับผม ส่วนในด้านของ Kenny Omega เนี่ยเราก็อาจจะต้องรอสัปดาห์หน้าแหละว่าจะยังไงต่อนะครับว่าจะมาตีกับดอนคาร์เลสมาสู้กับทาเคชิตะไหมหรือว่าจะมาเจอกับใครต่อ แต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดมันเจอกันไปแล้วนี่ใช่ไหมเคนนี่กับทาเคชิตะเราก็เลยรู้สึกว่า มันอาจจะเป็นเรื่องใหม่ๆบ้างสำหรับ kenny omega อาจจะไปเจอตรงนั้นอาจจะไปเจอตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับส่วนในด้านของสติงกับดาร์บี้อาเลนเรามองว่าอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรแหละนะครับก็คือเอาสติงมาปล้ำในศึกใหญ่ก็หาเนื้อเรื่องปูๆกันไป มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนขนาดนั้นนะครับก็ตามดูกันต่อไปในสัปดาห์หน้าอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Dynamite ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ